พี่ซันนี่มาซอยตีลีไว้ค่ะจบแล้วยินดีด้วยนะคะ ขอถ่ายเซลฟี่หน่อยค่ะ
มาสิเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ขอแบบถอดแมสนะคะรูปจะได้สวยๆ พี่คะ
อ๋ออ๋อ มาสิมาสิ
มาค่ะ
แล้วเพื่อนๆไม่มาด้วยเหรอ
เออเออเดี๋ยวเพื่อนตามมาค่ะ
ถ่ายหลายๆคนอบอุ่นกว่าเยอะเลยนะ
นั่นสินะคะ
แล้วเมื่อคืนได้ไปปาร์ตี้ที่คนเยอะๆป่ะ
เมื่อคืนอยู่หอค่ะ
ได้ฉีดเข็มสามแล้วยัง
เข็มสี่แล้วค่ะ
ได้ลงทะเบียนเข้างานไหมครับเนี่ย
ลงทะเบียนแล้วค่ะ
โอเคไม่มีพฤติกรรมเสี่ยง
ก็บัณฑิตเขาเสี่ยงสุดไงครับ แต่เรื่องจริงเขาไม่กล้าทำกับคุณแบบนี้หรอก เพราะเขาเกรงใจคุณ เขารักคุณ เขาไม่อยากให้คุณลำบาก งั้นเราก็อย่าทำให้บัณฑิตเขาลำบากเลยครับ
ทำยังไงอ่ะ
ก็อย่าถอดหน้ากากไง ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ อย่าไปที่ที่มันเสี่ยงก่อนมาไง ทำตามมาตรการป้องกันโควิดของงาน และลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนมางาน
คนนี้ไม่ได้ลงทะเบียนค่ะ
นั่นไง ได้ save ตัวเอง save ทั้งบัณฑิต save ทั้งสังคมเลย เพราะความใส่ใจคือของขวัญที่ดีที่สุด